จัดให้กับเป็นเชฟโรเลตค่างวด 5,000 บาทนะคะตำนานที่ยังมีลมหายใจวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะคะเขามาอีกแล้วเขาโด่งดังอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเขาชอบอะไรกันนะคนเล่นเชฟเขารู้ดีคันนี้มาจากจังหวัดอุดรธานีค่างวด 5,000 บาทขาย 301,000 ปี 19 เกียร์ธรรมดาคุณพี่จ๋าสีน้ำเงิน rare item นะคะ มาปุ๊บหมดปั๊บนะเห็นแล้วรีบจับรีบจองตั้งแต่เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านล่างอย่าลืมทักมานะกระจังหน้าโครเมียมเครื่อง 2.5 สตาร์ทเครื่องให้แล้วนะไฟตัดหมอกมีนะคะตาไฟใสๆเด้อคันนี้เด้อทุกอย่างเดิมโรงงานเลยนะคะท่อเดิมโรงงานนะจะทรงลงล้อลงแม็กมาให้หล่อๆเลยนะคะ ทุกอย่างเดิมเดิมเดิมนะคะ ไม่รู้ว่าจะการันตียังไงนะคะ แต่รู้แค่ว่ารถเดิมจริงๆนะ ไม่มีเกิน5ไม้แท้ไม่มีกอนะคะแอร์เย็นเพียงพอเบาะนิ่มนะคะ แล้วก็แอร์แบ็ก2ลูกเนาะ หน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ สัมผัสได้เกียร์ธรรมดาดูแลแม็ก6 speed บอกเปิดเพื่อนขออภัยเดี๋ยวใบบัวซักให้นะคะรถยังไม่ได้เก็บงานนะ ด้านหลังเป็น cab นะคะ อาจจะนั่งลำบากหน่อยนะ ถ้าเดินทางไกลเนาะอยากสบายต้องอัปเดตเป็น4ประตูนะลูกค้านะ แต่เอาแค่พอไปก็พอแล้วน้องค่ะงวด 5,000พี่ค่างวด 5,000 คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยแม็กไลเนอร์ไม่ใส่มาไม่ได้มีปัญหากับการใช้งานโดยประเก็บงานให้อยากได้แม็กไลเนอร์นะคะเดี๋ยวใส่ให้กันชนท้ายก็ยังไม่ถอดเลยนะคันนี้นะคะ รอบคันลูกค้าเห็นแล้วเนาะว่าไม่มีร่องรอยการชนการเฉี่ยวมาเลยนะจ๊ะใครสนใจได้ที่ไลน์ไปโทรไปบัวปักหมุดอยู่ด้านล่างค่ะเข้ามาโทรเข้ามารับรถแน่นอนแก้ว